สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Trickster ทุกท่านนะฮะสำหรับผมก็ Type Zero นะฮะวันนี้ก็จะมา ทำการ แนะนำการล่าบอสนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป ล่าบอส ราชินีน้ำแข็ง Odinea กันนะฮะขั้นแรกเพื่อนๆก็จะต้อง ไปที่ Ice Dungeon ก่อนก็ จากเมกาโพลิสนะฮะ วิ่งไปวิ่งไป <laughs> ก็ warp ไป Snow Hill นะฮะ ซึ่ง ผมแน่ใจว่าเพื่อนๆที่จะไปล่า Odinea เนี่ย ก็ต้องเป็นเพื่อนๆที่มีเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะ ก็จะไปเมืองหิมะกันถูกอยู่แล้ว อ่า ก็มาที่ ลาพันโนเอลนะฮะ เป็นเมืองหิมะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ทำการ ขึ้นไปยัง Snowfield สาม นะฮะ Stairway of Snowflake แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เปลี่ยนสว่านก่อน โอเค ก็ วิ่งไปทางซ้ายบนนะฮะ เราจะทำการไปยัง Ice Dungeon กัน ก็ ค่อนข้างไกลนะฮะ Ice Dungeon อ่า ก็ไปยัง Snowfield สี่นะฮะ Happy New Year อ่า สวัสดีปีใหม่ อ่าสำหรับ dungeon น้ำแข็งหรือ Ice Dungeon ก็อยู่ที่ map นี้แหละฮะ อยู่ทางด้านล่างซ้ายนะฮะ ก่อนสุด map อ่า นี่ฮะ Gates of Blue Ice Dungeon นะฮะ เข้าไป ซึ่งใน Gate of Blue Ice Dungeon ก็จะมีร้านค้าและมี เอ็น พี ซี อยู่ฮะ ก็อย่าไปสนใจ เอ็น พี ซี ฮะ เราสนใจแค่ร้านค้าก็พอ ก็จะมีไอเทม สว่านนะฮะ ไอเทมฟื้นพลัง การ์ดเปล่า แล้วก็ ไอเทมสำหรับอาชีพสายปามีดนะฮะ ก็สำหรับตัวผมก็มีอยู่ สามร้อย กว่าอันก็คงไม่ต้องซื้อแล้วเราไปกันเลย ไปที่ชั้นหนึ่งของ Blue Ice Dungeon นะฮะ Ice Dungeon หนึ่ง Cave of Dark Blue นะฮะ แล้วก็จะวิ่งไปนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เพื่อไปยังชั้นสองนะฮะ ก็เพื่อนๆก็วิ่งตามทางที่ผมวิ่งเลยนะฮะ จะได้ไม่หลง ซึ่ง Ice Dungeon นี่ก็ชวนหลงอยู่นะฮะ เพราะว่าทางค่อนข้างวกวนนะฮะ ก็ไปยังชั้นสองนะฮะ Cave of Crystal ก็วิ่งไปเรื่อยๆฮะ วิ่งไปเรื่อยๆ ชิลอยู่ครับ ชิลอยู่ สำหรับตัวละครที่ผมใช้นะฮะ ก็ Godly Player นะฮะ เป็นตัวละครของผู้เล่นในเกมคนหนึ่งนะฮะ ที่ผมรู้จักแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรนะฮะ เขาให้ยืมตัวมา เนื่องจากว่าตัวผม กากนะฮะ อันนี้ยอมรับ คือตัวนี้เนี่ยของเต็มสูบจริงๆครับฟ็อก ของ shop ของ cash นี่ของ กำหนดเวลา สามสี่ ชิ้นเลยนะฮะ อ่า แล้วก็มายังชั้นสามฮะ Ice Dungeon Heart of Crystal ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็จะต้องทำการหลบฝูงเท้า monster นะฮะ ก็โดนไปหน่อยเลือดลด เพื่อจะวิ่งไปยัง กลาง map นะฮะ แต่ก่อนจะไปถึงเราจะต้องขุดหา item สำหรับลงบอสกัน นั่นก็คือ หนังหมีนะฮะ ก็ขุดหากัน สำหรับ item สว่านที่ผมใช้ก็คือสว่านป๊อปปุริจากกิจกรรมนะฮะ ก็ ขุดได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง แล้วขุดได้ลึกมากฮะ ขุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ ก็ขุดกันไปนะฮะ สำหรับภายในด่านนี้ก็จะมีความลึกประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ แนะนำให้ใช้สว่านหิสว่านเบอร์แปดขึ้นไปนะ เบอร์เจ็ดเบอร์แปด อ่า อ๋อ Ice Flower Ring กับ คือของทุกอย่างที่เพื่อนๆขุดได้เนี่ย แนะนำให้เก็บไว้ครับ เป็นของ quest ถ้าเกิดเพื่อนๆเสร็จ quest แล้วเพื่อนๆก็ไปขายได้นะฮะ อ่าโอซีแคทตกมาสองใบแล้วนะฮะ ไม่อยากได้เลยนะฮะ โอ้แหลกแหลกแหลกเสียสว่านฟรีไปหนึ่งเกต อ๋ออ๋ออย่าอย่า อ๋องาช้างเอามาไหมเนี่ย ไม่อยากได้ อ่า แล้วก็ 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 อ๋ออ๋อ ได้ไอเอามาทำไม เดี๋ยวโทษนะฮะ ขอจัดการเฟรย่าก่อน โอ้โหปลาทีเดียวยังไม่ได้ buff ด้วย ตายซะละ รีบรีบ อ่า เอ้ย ทุกทีผมมาขุดหาของ quest นี่ไม่ออกเลย ออกแต่หนังหมี ตอนนี้หนังหมีไม่ออกฮะ ออกแต่ของ quest อืม ใกล้แล้วฮะ ใกล้ตกแล้ว หนังหมีใกล้ตกแล้วฮะ Bear Fur นะฮะ ใกล้ตกแล้ว ลุ้นครับ ลุ้นเมื่อไหร่มันจะมาฮะ ลุ้นครับ โอ้ย ไม่มาสักที ผมว่าเพื่อนๆคงเบื่อแทนผมแล้วแหละใช่ไหม ขุดหาอะไรนานนัก ทนครับทน อยาก อยากเจอบอสเทพๆก็ต้อง ลำบากกันหน่อย ข้อดีของฟ็อกนะฮะ ดี เอ เกิน เก้าสิบ มักจะ จิ้มไป ถ้ามี item ก็จะเจอเลย ถ้าไม่มีก็คือจะไม่จิ้มลงไปนะฮะ ทำให้ประหยัดสว่านพอสมควรนะฮะ อายุการใช้งานสว่านก็จะเหลือเยอะพอสมควร ยิกครับยิก อ่า Bear Fur ตกมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดมาก รับ Bear Fur ฮะ เพิ่ม ดี พี ได้ แต่เราจะไม่เพิ่มฮะ เอาไปคอมเพิ่ม เอ็ม ดี พี ก็ไร้ประโยชน์นะฮะ สู้เอาไป หา Odinea กันดีกว่า อ่า มาคุยกับ General Canada นะฮะ เป็นไวกิ้งนะฮะ เขาก็จะบ่นอะไรไม่รู้เราก็ นั่นแหละฮะ เรียกแค่ส่งหนังหมีให้เขานะฮะ เข้ามา อ่า สำหรับเริ่มแรกนะฮะ เพื่อนๆก็จะต้องมารับ quest กับ เอ็น พี ซี Princess Rosetta นะฮะ ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ทำไมหล่อนถึงไม่อยู่ที่ Rose Garden หล่อนมาอยู่นี่นี่เองนะฮะ อ่า ก็รับ quest กันหล่อนเลยนะฮะ โดย Princess ก็จะให้เราไปล่า เอ่อ Gatekeeper Kulem นะฮะ จำนวนสามตัว อ่า ก็เข้ามาแล้วก็ซัดเลยฮะ อย่าได้รีรอ ซัด เอาเลยฮะ นั่นแหละครับ นั่นแหละ อีกตัวครับ อีกตัว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวแล้วก็เรียบร้อยฮะ วาร์ปกลับมา นี่แล้วก็ส่ง quest ไปเลยฮะ อ่า สำหรับด่านทดสอบที่สองนะฮะ เพื่อนๆก็จะต้องขุดหาไอเทมทั้งสาม อย่างนะฮะ ก็คือไอเทม ดังนี้นะฮะ Blue Plant Green Plant แล้วก็ Red Plant นะฮะ โดย Blue หนึ่ง Red สอง และ Green สองฮะ อันนี้ผมขุดไว้ก่อนอยู่แล้ว อย่าไปสนใจฮะ เรามาขุดใหม่กันดีกว่า ขุดหา Red นะฮะ ก็คือ ขุดได้จากในนี้นะฮะ ความลึกประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร อ่า Red Plank ตกมาหนึ่งอันแล้ว แหมวันนี้ดวงดีฮะ ขุด Red Plank ตกเลย แล้วก็ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สอง Red Plank อีกแล้ว โอเค ครบแล้ว ก็คือเพื่อนๆจะต้องหา Blue Plank หนึ่งอัน เพื่อส่ง เอ็น พี ซี ฮะ ทำการวาร์ป แล้วก็ Red Plank สองอัน แล้วก็ Green Plank สองอัน โดยส่งตามลำดับเลยนะฮะ ส่ง Blue ก่อน แล้วค่อยเป็น Red แล้วค่อยเป็น Green นะฮะ โดยขั้นแรกเพื่อนก็ต้องไปคุยกับ นิเวเต้เพื่อส่ง Blue Plank นะฮะ ปั๊บ นิเวเต้ก็จะวาร์ปเรามายังด่านทดสอบต่อไปฮะ เพื่อนๆก็จะต้อง วิ่งหลบฝูงมอนนะฮะ หรือเพื่อนจะตีทิ้งก็ได้นะฮะ แล้วก็มาคุยกับ เฟย์นะฮะ เพื่อส่ง Red Plank นะฮะ อ่า อ่า แล้วก็คุยกับเฟย์อีกรอบนะฮะ เพื่อส่ง Red Plank แล้วก็วาร์ปนะฮะ แล้วก็ มาคุยกับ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 เฟย่านะฮะ เพื่อส่ง Green Plank คือผมเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลมาไว้อยู่แล้วฮะ ถ้าเพื่อนๆส่งตามผมเด๊ะๆก็จะไปได้ไวนะฮะ ไม่ต้องมาสุ่ม เพราะว่าการส่งแผ่นไม้เนี่ยจริงๆมันเป็นการสุ่มนะฮะ ก็คือสุ่มให้เพื่อนๆเนี่ยส่งแผ่นไม้เพื่อวาร์ปไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงห้องบล็อกห้องข้างในนะฮะ ด่านทดสอบใน อ่า ก็คุยกับเฟย่านะฮะ แล้วก็ส่ง Green Plank อีกรอบ เราก็จะมาโผล่ที่ เอ่อ Blue Ice ชั้นสองนะฮะ Ice Palace Stair นะฮะ โดย ขั้นแรกก็ให้เพื่อนๆคุยกับ General กานาดานะ โอ้ยเกือบ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวตายปั๊มยาก่อน แล้วก็คุยกับเขาฮะเขาก็จะให้เราไปล่านิเวเต้นะฮะ โดยนิเวเต้เนี่ยไม่น่ากลัวหรอกฮะ แต่ skill ของมันน่ากลัวมากก็คือ skill ระเบิดตัวเองฮะ ก็ถ้าเล่นฟ็อกเนี่ยก็หายตัวเข้าไปตุ๋ยได้นะฮะ อ่า ก็จำนวนสามตัวนะฮะ ก็ เนี่ยแหละฮะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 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 เรียบร้อยฮะ เราก็ ส่ง quest เลยฮะ อ่า แล้วเขาก็จะ warp ลงมาที่ชั้นสามนะฮะ Ice Palace Hallway ฮะ โดยชั้นนี้เพื่อนๆก็จะต้องหลบฝูง monster เพื่อไป ล่า monster ชนิดหนึ่งที่ลุงซันตาคลอสจะให้เรานะฮะ โดยขั้นแรกเพื่อนๆมาถึงแล้วก็อย่าเพิ่งรับ quest นะฮะ ให้เพื่อนๆขุดหา item กันก่อน โดย item ที่ต้องหาก็จะเป็น Special Witch Broom นะฮะ เพื่อส่ง quest ต่อจาก quest ล่า monster ซึ่งที่ผมไม่ขุดก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆรับ quest ก่อนเนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปส่ง quest เอ็น พี ซี Stargazer ด้านในสุด เอ้ยไม่ใช่ Stargazer ครับ เป็น พูดผิดขอโทษที เป็น Befana Witch นะฮะ แม่มดเบฟาน่า ซึ่ง monster ตรงนั้นเยอะมาก แล้วโหดมาก เราก็เลยต้องขุดกันตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างเนี่ย ก็ขุดหาเผื่อไว้เลยนะฮะ เวลามาลงคราวหน้าจะได้ไม่ต้องขุดนะฮะ อ่า ก็ขุดหาไปนะฮะ โดย item แบบนี้ก็จะมีแค่สองอย่างนะฮะ คือ Compound Weight ซึ่งขุดเจอบ่อยมากกับ Special Witch Broom นะฮะ ไม้กวาดแม่มด ก็ ทนทนกันต่อไปนะฮะ ยังไม่เจอเลยนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อ อ่า ตกแล้วฮะ Special Broom นะฮะ ไม่มี Witch ผมขอโทษ แล้วก็รับ quest กับลุงซันต้าเลยนะฮะ ใช่จำได้ครับ Queen Odinea นั่นแหละ นั่นแหละครับ ยอมช่วยปั๊บ เขาก็จะให้เราล่า เอ่อ Queen ไอ Icicle นะฮะ โอเค ห้าตัว อ่า เราก็ buff ครับ buff buff ไปเต็มที่ เนี่ยฮะ แค่ข้างหน้าก็มอนพึบแล้วอะ แล้วก็ปั๊มยาฮะ ไป เรา ไปจัดการ Icicle กัน อยู่ไหนเนาะ อ่า เจอแล้วฮะ ก็ยัด skill ไปเลยฮะ อย่าได้กัก อย่าได้กัก ห้าตัว ห้าตัว ค่อนข้าง lag นะฮะวันนี้ สามตัวแล้วฮะ สี่ตัวแล้ว แล้วก็ห้าตัวแล้วฮะ ก็มาส่งกับวิลลาเบฟาน่านะฮะ โอเค ผมพูดชื่อผิดตลอดเลยวะ ขอโทษด้วย อ่า นี่ไง ให้หา space Special Broom เราหามาแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ มอนโหดแค่ไหนเราก็ ไม่แคร์ แล้วก็ warp ไปเลยฮะ จับไม้กวาดแล้วโผล่มานี่